ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Garren Gamer นะครับในคลิปนี้นะฮะเรานะครับก็จะมารีวิวนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับนั่นคือกิจกรรมฉลองครบรอบ 8 ปี RoV นะครับซื้อเยอะลดยับนะครับกิจกรรมนี้ก็จะเริ่มขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมนี้นะฮะ ก็จะลดสูงสุดที่ 85% แล้วก็จะมี skin ใหม่อย่างทาจิเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็จะมี skin นะครับอย่างวูคองวอลไฮนะครับซาต้าแล้วก็ไวโอเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ ลดสูงสุดที่ 85% นะครับเดี๋ยวเราก็คลิกเข้าไปที่กิจกรรมกันก่อนนะครับ นี่นะครับกิจกรรมนี้นะฮะกิจกรรมนี้ยิ่งเราซื้อเยอะมันก็จะยิ่งลดให้เยอะนะครับ สูงสุดที่ 4 skin ต่อการซื้อ 1 รอบนะฮะ แต่ว่าถ้าใครแบบไม่อยากได้นะครับซื้อแค่ skin เดียวหรือ 2 skin ก็ได้นะ นี่นะครับอย่าง skin ฮาเจียดูฮะ เหลือแค่67 คูปองผมมองว่าถูกมากเลยนะ แต่ถ้าใครเจอเยอะกว่านี้นะครับสัก 85% ก็ถือว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าผม ขอเลือกก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็ซื้อเลยครับวิธีซื้อก็กดยืนยันครับ แบบนี้ แล้วก็ของรางวัลจะถูกส่งไปยังกล่องจดหมายประมาณนี้ถ้าใครจะเอาแค่ทาจิก็พอนะครับ ก็สามารถซื้อแค่ skin เดียวได้ แล้วก็กิจกรรมนี้สามารถ refresh ฟรีได้นะครับ2 ครั้งนะ นี่ครับ ก็จะสุ่ม skin มาให้ เนี่ยนะครับยิ่งซื้อเยอะก็จะยิ่งลดเยอะนะครับแบบนี้4 skin แค่789คูปองก็ตกประมาณ skin ละ200ปองนะครับ skin พวกนี้ก็ถือว่าคุ้มนะถ้าใครที่มี skin น้อยอ่ะ แล้วก็เป็น main ด้วยอ่ะก็ถือว่าโอเคน่าซื้อนะครับ เนี่ย แป๊บหนึ่ง แล้วก็กิจกรรมนี้นะครับผมมี trick นะครับในการเล่นมาบอกนะครับ อย่าสุ่มเกิน refresh เกิน 40 ครั้งนะครับเพราะว่าถ้าเรา refresh เกิน 40 ครั้งอ่ะ การ refresh นะครับจะอยู่ที่ 5 คูปองนะครับก็ถือว่าใช้เยอะนะฮะ ถ้า จะเกินกว่านี้แนะนำให้ไปรอกิจกรรม 5 คูปองคว้า skin ยังดีกว่านะน่าจะคุ้มกว่า นี่นะก็ประมาณนี้กิจกรรมนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวจะ refresh ให้ดู 10 ครั้งแล้วกันนะครับ ปึ๊บปึ๊บ นี่เลยครับ skin พวก ultimate ออกยากเหมือนกันนะ ultimate ที่พวกวูคองนะฮะวอลไฮพวกเนี้ยไวโอ ออกยาก ซาต้าพวกนี้นะครับ มันจะไปออกในช่วงประมาณครั้งที่ 41 เป็นต้นไปส่วนมาก skin ที่ rare นะครับ นี่เห็นไหมออกยากมากเลย ยอน ultimate นี่ นี่ครับ ปึ๊บปึ๊บ UA UA ก็สวยนะ ต่อไปครับ เห็นไหมครับออกยากมาก นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดู skin ของทาจิดีกว่า skin ทาจิ นี่ทาจิมาแล้ว ชึบ นี่ครับ อ๋อ ลืมไปรับนะฮะ จะอยู่ในกล่องข้อความนี่ครับ นี่เลยครับ ส่วนใครนะครับอยากดูทาจิตัวในเกมก็ดูได้ในช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับวันนี้ก็ ต้องขอจบคลิปไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
You have defeated an enemy.
และโลกของเกาะแห่งหมอก สูญสลาย
An enemy has been defeated. Double kill.
อยู่นิ่งๆ
You have defeated an enemy.
ข้าคือดาบและโล่ ของเกาะแห่งหมอก จงโหยหวน
An enemy has been defeated.
ย่า
An enemy has been defeated. Ultimate. An enemy has been defeated.
ดังคลื่นกระทบหินผา
Your team has destroyed a tower.
ย่า
You have defeated an enemy.
ฮะ เฮ้ย
Bloodbath.
ดังสายน้ำในฤดู
Your team has destroyed a tower.
จันทร์สาดส่องเข้ามา ฮะ เฮ้ย ย่าเฮ้ยย่า
You have defeated
ดังคลื่นกระทบหินผา
Ultimate.
เฮ้ย